สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าเด็กรุ่นใหม่นะฮะที่เราเรียกกันว่า Generation Z หรือ Generation Z เนี่ยนะฮะเขามีมุมมองแล้วก็วิธีคิดเกี่ยวกับการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง พอดีได้อ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งออกมาสักปีเศษได้แล้วมั้งครับ ชื่อหนังสือว่า It's the Manager นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ รวบรวมแล้วก็เขียนโดยจิมคลิฟตันนะครับ แล้วก็จิมฮาร์เตอร์ซึ่งทั้งสองท่านนี้เป็นที่ปรึกษานะฮะของทาง Gallup นะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่ปรึกษาซึ่งเชี่ยวชาญเกี่ยวข้องกับเรื่องของ engagement เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิจัยในมุมความคิดเห็นของพนักงานต่างๆ เพื่อเอามาประกอบการพัฒนาการบริหารจัดการเนี่ยนะครับ เขามีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ซึ่งเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ที่บอกว่ามุมมองของเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งก็คือรวมอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น Millennial ซึ่งก็คือ Gen Y แล้วก็รุ่น Generation Z นะครับ ว่าเขามีมุมมองวิธีการคิดทัศนคติที่มีต่อการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งสิ้นเนี่ยหกด้านใหญ่ๆ เราลองมาดูทีละด้านกันนะครับ ด้านแรกก็คือในอดีตเนี่ยเวลาเรามาทำงานเรามักจะมองเรื่องของ my paycheck นะฮะก็คือเรื่องของค่าจ้างเงินเดือนว่าฉันทำงานแล้วฉันจะได้ค่าจ้างเงินเดือนเท่าไหร่ แต่เด็กรุ่นนี้โดยเฉพาะรุ่นหลังๆเนี่ยเขาไม่ใช่มองเรื่องนี้เป็นตัวหลัก คือคือเรื่องนี้เขายังคงต้องการอยู่นะฮะมาทำงานแลกเรื่องของค่าจ้างเงินเดือน แต่จุดหลักเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นว่า my purpose ก็คือทำงานแล้วมันตอบโจทย์ชีวิตความชอบของเขาไหมตอบโจทย์เรื่องของ passion ของเขาไหมถ้างานมันตรงกับสิ่งที่เขาชอบเขาจะแฮปปี้มาก โดยที่ไม่สนเรื่องของค่าจ้างเงินเดือน เกินกว่าเรื่องของความสุขในการทำงาน นี่คืออันแรกเลยที่เริ่มเปลี่ยนละ สังเกตอันนี้จากส่วนตัวที่เห็นเนี่ยนะฮะเด็กรุ่นใหม่มักจะไม่แบบสมัครงานด่า คือถ้าอันไหนไม่ชอบเขาก็ไม่เอา เขาจะไปในสิ่งที่เขาชอบ บางคนเรียนมา แต่ไม่ได้ทำงานในสายที่เขาเรียนมาโดยตรง กลับกลายเป็นว่าไปทำอย่างอื่นนะอย่างเด็กหลายคนที่ผมเคยสอนอยู่ที่จุฬาเนี่ยฮะ เอ่อตอนเรียนเนี่ยก็โอ้โหตั้งใจมากนะฮะเกียรตินิยม แต่จบออกไปปุ๊บเปิดร้านเป็นคล้ายๆร้านเบเกอรี่ฮะทำเรื่องของเค้กทำคุกกี้ขายเนี่ยนี้ก็มีอันนั้นเขาบอกเขาเปิด purpose เขาเขาเป็นวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตนะฮะนั่นคือเป้าหมายของเขาเขาแฮปปี้กับการตรงนี้มากกว่า นั่นคือตัวแรกนะครับ จากเรื่องของมุ่งมุ่งเน้นไปทางด้านค่าจ้างเงินเดือน ก็เปลี่ยนเป็นเรื่องของ purpose หรือว่าจุดมุ่งหมายของชีวิตแทน ตัวที่สอง การบริหารจัดการซึ่งในอดีตเนี่ยเรามักจะมองเรื่องของความพึงพอใจของพนักงานนะพนักงานอาจจะมองว่าเข้ามาทำงานที่นี่แล้ว ฉันจะต้องพอใจกับสภาพความเป็นอยู่ชีวิตต่างๆของการทำงานนะ แต่เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้มองแค่ความพึงพอใจ เขาอาจจะไม่สนใจด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่เขาสนใจก็คือเข้ามาทำงานที่นี่แล้วเขาได้รับการพัฒนา มากน้อยแค่ไหน อยู่ที่นี่ทำงานที่นี่แล้วทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นความรู้ทักษะต่างๆยังคงเหมือนกับวันแรกที่เข้าทำงานถ้าเป็นแบบนี้เขาก็ไม่อยากทำงานด้วยนี่คือประเด็นที่สองนะครับเปลี่ยนจากเรื่องของความพึงพอใจเป็นเรื่องของการพัฒนา ตัวที่สามนะฮะเรื่องของการมุมมองที่มีต่อนายก็คือนายเองเนี่ยจะบริหารแบบบอสไม่ได้เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องการคนที่มาสั่ง บางคนไม่ต้องการคนที่มาจ้ำจี้จ้ำไชคอยติดตามวางแผนติดตามอะไรต่างๆแบบนั้นแต่เขาเปลี่ยนมุมมองเป็นว่าเขาต้องการคนที่มาโค้ชเขา ก็คือไม่ใช่บอสแต่เปลี่ยนเป็นโค้ชซะ เวลาที่เขาทำงานอะไรไม่ได้ก็สอนเขาสิเขาต้องการคนที่มาไกด์มาแนะนำเขามากกว่าที่จะมาจี้คอยสั่งแล้วก็ไปหาวิธีการเอาเองอันนี้ก็เป็นมุมมองอีกอันหนึ่งนะครับของเด็กรุ่นใหม่ตัวที่สี่นะครับก็คือเขาไม่ต้องการเรื่องของการประเมินผลงานปีละครั้งนะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า my annual review ก็คือปีหนึ่งครั้งหนึ่งมารีวิวผลงานกันทีหนึ่งเด็กรุ่นใหม่เขาต้องการอะไรฮะเขาเปลี่ยนจาก my annual review เนี่ยเป็นเรื่องของ ongoing conversation คือเขาต้องการให้หัวหน้าเขาซึ่งเป็นโค้ชเนี่ยนะฮะ เข้ามาพูดคุยสื่อสารอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของผลงานของเขาในเรื่องของวิธีการทำงานของเขาว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำงานได้ดีไม่ดีตรงไหนซึ่งเด็กเขาบอกว่าเขายินดีที่จะเปิดรับ feedback จากนาย นะไม่ว่าจะเป็นในมุมบวกหรือมุมลบก็แล้วแต่เพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันเป็นตัวสะท้อนที่ทำให้เขาสามารถพัฒนาตัวเองในการทำงานให้ดีขึ้นได้นะนี่คือสิ่งที่ตัวที่สี่นะครับตัวที่ห้าคือในอดีตมักจะมองเรื่องของจุดอ่อน นะครับจุดอ่อนแต่ละคนคืออะไรพัฒนาจุดอ่อนอย่างไรนะแต่สักเวลาหนึ่งที่ผ่านมานะครับเด็กรุ่นใหม่ก็จะมองเรื่องของจุดแข็งมากกว่า ว่าในแง่ของจุดแข็งเนี่ยตัวเขามีจุดแข็งแบบเนี้ยองค์กรจะส่งต่อนะฮะหรือว่าต่อยอดจุดแข็งของเขาไปในอนาคตได้ยังไงแทนที่จะมานั่งจับจุดอ่อนหรือว่าจับผิดต่างๆนานาทำไมไม่มองจุดแข็งของเขาแล้วก็ส่งต่อจุดแข็งเพื่อให้ผลงานของเขาออกมาดีนี่คือตัวที่ห้า ตัวที่หกก็คือสมัยก่อนเราอาจจะมองว่ามาทำงาน นะฮะมาทำงานเพราะฉะนั้น job มันจะต้องถูกดีไซน์ชัดเจนว่านี่คืองาน นะฮะเวลาเลิกงานก็นั่นคือชีวิตส่วนตัวของคุณแต่เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้คิดแบบนั้นละเขาจะปนกันไปเลยก็คือเป็น my life แล้วนะฮะ คือชีวิตเขานั่นแหละเขาไม่ได้มองว่าชีวิตเขาจะต้องแยกเป็นหนึ่งก็คืองานสองก็คือเรื่องของชีวิตส่วนตัวแต่เขาจะมองว่านี่คือชีวิตของเขาซึ่งเขาต้องมาทำงานงานคือส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะฉะนั้นถ้างานไหนมันเอื้อและทำให้ชีวิตเขาโอเคนะฮะไม่ได้เครียดอาจจะเครียดบ้างเป็นบางครั้งแต่มันตรงจุดกับสิ่งที่เขาอยากจะทำงานมันมีความหมายของกับเขานะฮะที่เราเรียกว่า meaningful work เนี่ยนะฮะก็จะทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมี เรียกว่ามีความพึงพอใจจนกระทั่งต่อยอดไปยังคำว่าความผูกพันกับองค์กรได้มากขึ้น พอฟังแบบนี้แล้วท่านมีไอเดียอะไรไหมฮะ จาก หก ตัวเนี้ยฮะที่ เรามาทวนกันเล็กๆนะฮะ ตัวแรกก็คือ เรื่องของค่าจ้างเงินเดือน ก็เปลี่ยนไปเรื่องของ purpose จุดมุ่งหมายในการทำงาน จาก satisfaction ก็เปลี่ยนเป็นเรื่องของ development นะจาก boss ก็ต้องเป็น coach นะฮะ จาก review ผลงานปีละครั้ง ต้องเป็น ongoing conversation กันตลอดทั้งปีมากกว่า จากมัวแต่จับจุดอ่อน ทำไมไม่มองจุดแข็งของเขาล่ะนะจากเน้นเรื่องงานงานงาน แต่จริงๆแล้วงานคือส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา ภาพรวมของงานวิจัยที่แกลลอปทำออกมาตรงเนี้ย ผมว่ามันมีประโยชน์เยอะทีเดียวนะครับ ประโยชน์ตรงที่ว่าในอนาคตถ้าเราต้องการที่จะดึงดูดนะฮะหรือว่าเก็บรักษา generation ใหม่ๆที่เพิ่งจะจบออกมาเนี่ยนะครับ ให้เป็นกำลังสำคัญในการที่จะทำให้องค์กรเราเติบใหญ่ขึ้นไปได้ ทำให้องค์กรเราเรียกว่าภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า sustainable ก็คือเอ่อเรียกว่าต่อยอดให้มีความมั่นคงในระยะยาวเนี่ยนะฮะ ผมว่านี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดวิธีบริหาร ตั้งแต่ท็อปเลยฮะ ซี อี โอ จากมุมมองเดิม เพราะว่า ซี อี โอ ปัจจุบันเนี้ยน่าจะประมาณแถวแถว Gen X บางองค์กรอาจจะมี Baby Boom บ้างนะฮะที่อาจจะไม่เยอะนัก แต่ถ้าเป็น Gen X เนี่ย ความเชื่อบางตัวเขาอาจจะไม่ได้เชื่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเก็บคนรุ่นใหม่ไว้ให้ได้ ต้องการบริหารให้เขาสร้างผลงานให้ได้ สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องเปลี่ยนก็คือมุมมองของ ซี อี โอ ที่มีต่อวิธีการบริหารจัดการคน เราต้องเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งเหล่านี้ที่เด็กเขาตอบมาเนี่ยนะฮะว่าทำยังไงที่จะทำให้งานทุกงานเนี่ยไปตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของเขาได้ทำยังไงให้เขาเข้ามาแล้วองค์กรเราสามารถพัฒนาเขาได้ ให้เขาเติบใหญ่ต่อไปได้นะครับทำยังไงให้นายทุกคนที่เป็น manager เปลี่ยนร่างจาก boss มาเป็นโค้ชให้ได้ แล้วเรื่องของผลงานก็ทำยังไงให้นายทุกคนเนี่ยต้องมีความสามารถในเรื่องของสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลานะครับสามารถที่จะให้ feedback สามารถที่จะบอกแล้วก็ไกด์พนักงานของเขาได้ว่าสิ่งที่ดีกว่ามันคืออะไร นะครับจับจุดแข็งมากกว่าที่จะไปมองจุดอ่อนของพนักงาน นี่คือสิ่งที่ผู้จัดการระดับกลางก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเหมือนกัน ไม่งั้นแล้วผมว่าเด็กถ้าเราหาคนเก่งๆเข้ามาในเป็นโดยเฉพาะเด็กรุ่นนี้นะครับ ถ้าเข้ามาทำงานโดยที่มีความคิดอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ยแต่ บริษัทผู้บริหารกลับคิดอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมมองของอดีตที่ผ่านมา ซึ่งเด็กรุ่นใหม่เริ่มมองเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่แมทช์กันเลย พอมันไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงถึงกันได้เนี่ยเด็กก็จะรู้สึกว่าทำงานที่นี่แล้วไม่มีความสุข ทำงานที่นี่แล้วไม่ตอบโจทย์เป้าหมายของชีวิตเขาเลยทำงานที่นี่แล้วนายมัวแต่สั่งสั่งสั่งแทนที่จะสอนเขาไม่เคยนะทำงานที่นี่แล้วก็อยู่กับที่แบบเนี้ยไม่เห็นจะเติบโตไปไหนได้เลยถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าไม่นานเด็กกลุ่มนี้ก็จะตบเท้าเดินออกจากองค์กรท่านหมด นะเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเรื่องของการดึงดูดการเก็บรักษาคนกลุ่มนี้สำคัญมากเพราะนี่คือกำลังหลักแล้วโดยเฉพาะกำลังหลักส่วนนี้มันหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับเด็กจบใหม่มาในแต่ละปีเนี่ยถามว่าจะเดินเข้ามาเป็นมนุษย์เงินเดือนสักเท่าไหร่ตอบเลยว่าน้อยลงเยอะมาก นะครับจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกมาเนี่ยจากที่ผมเคยถามนะครับส่วนใหญ่ตอบว่าไม่ไม่เป็นมนุษย์เงินเดือน ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกไม่อย่างนั้นมีเหลืออยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่บอกว่าโอเคไปทำงานกินเงินเดือนกับบริษัทต่างๆดีกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ supply มาแค่นี้แต่ความต้องการคนมันมีอีก มันมีเยอะนะฮะในตลาดมันจะทำให้เราเนี่ยหาคนยากขึ้นดังนั้นพอหายากแล้วเราดันไม่เก็บรักษาเขาไว้ให้ดีไม่ศึกษามุมมองของเขาให้ดีเนี่ยผมว่ามันคือจุดบอดอันนึงล่ะที่จะทำให้คนเก่งๆที่เราหามาได้เนี่ยไปอยู่กับที่อื่นซะหมด สุดท้ายเราก็จะเหลือแต่คนแบบเก่าๆที่คิดแบบเก่าๆไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่ถ้าอนาคตเราต้องการจะเติบใหญ่ต่อไปคนกลุ่มนี้อาจจะต่อยอดความคิดไปในอนาคตลำบากเพราะฉะนั้นต้องอาศัยเด็กรุ่นใหม่มาต่อยอดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นวันนี้ก็ถือเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านในการเอาไปคิดต่อนะว่าในการบริหารจัดการองค์กรของท่านในอนาคตกับเด็กรุ่นใหม่ที่เป็น Gen Z เนี่ยเราจะบริหารจัดการเขายังไงได้บ้างเราจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีการบริหารจัดการขององค์กรเราอย่างไรได้บ้างเพื่อจะดึงดูดรักษาแล้วก็จูงใจเขาให้สามารถทำงานกับเราได้ด้วยความผูกพันกับองค์กรอย่างเต็มที่นะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับผมพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ